ขี้เกียจ
เดินดีๆ
เดินเร็วเดินแบบความชาติไง
เดิน แถวละคนแถวละคน
นี่ทำดีๆแบ่งตรงกัน
ที่เดินที่เดินโยกบอลลูนเนี่ย
แถวละคน
ไปไปไปเดินแถวยาวไป
ซ้อมสไตล์ด้วย
เอาทิม เดินยาวๆทำดีๆไป
ยาวๆยาวๆเฮ้ยคนละแถวเลยคนละแถวเลย
เป็นกำลังใจให้พี่สองคนหน่อย
เอ้ย
เย้
สู้ ไม่งั้นเอาครูยูตบหัวตรงสนามเลย
ว้าวหัวแตก
ตาเดินทีมเดิน
นาวินทำดีๆครับไบร์ททำดีๆเห็นไหมน้องดูเป็นตัวอย่างละจะเล่นคิด มาแล้วครูไม่ได้ให้มาเล่น
ต้องเดินนะ
เดินเรื่อยๆครับ
อ๋อเดินเรื่อย
จนกว่าจะหมดเวลา
เดินเรื่อย เดินเรื่อย
อะไร
ก็เดินเรื่อยๆจนกว่าจะหมดเวลาทำไม
แปลก
ไม่ไงนะ
มันแปลกๆนะพี่
เองคุณจะให้เองคิดว่าคุณจะให้เดินเรื่อยๆจนหมด2 ทุ่มหรือไง
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ครับ
อ๋อตั้ง
มันแปลกเนาะพี่เนาะ
เรือก่อน
ก็ไม่คิดว่านักกีฬาตัวเองจะโง่ขนาดนั้นไง
นี่เราดูโซ่เลยเนี่ย
ไหล มาแล้วทำ
รู้สึกแปลกๆอ่ะ
นาวินตอนหลังถ้าทำเล่นไม่ต้องมานะลูก
นาวินเดินเดินเดินปกติ
เดินดีๆ
เดินปกติเดินปกติ
เดินไปเดินต่อ
เดินไม่เป็น แปลกๆ
อยู่ส่งฝั่งนี้ด้วยอย่าไปแถวเดียวกันเอาไป
ทีมเดินทีม
คนละเส้น
ไฟติ้ง
อ่ะอันนี้เส้นนี้เหรอ ไม่อยู่เส้นนี้ ไอ้เส้นพี่มันเบียดกันวะ
ชนกัน เยอะไปเลย
ขากลับเริ่มวิ่งเลยนะครับ
เครียดแล้ว
จ็อกกิ้งนะครับไป
จ็อกกิ้งจ็อกกิ้ง
วิ่ง
ไปจ็อกกิ้ง
จ็อกกิ้ง
นี่คือแถวนี้คนเยอะจัดอะ เส้นเนี่ย
เดี๋ยวไปเส้นที่นี้
อ๋อคิดว่านาวินมาแล้ว
เย้
ใส่เลยไหมนาวินนาวินใส่เลยไหม
ไปเลย
ใคร
ใส่เลยใส่เลย
ใส่
เดินเข้า
เต้
เลยใส่เลย
ไปไหม
เตะน่าจะ
ใส่แล้วเตะแล้วขึ้น
ไม่ถึงมือออกทีมน้องพี่ด้วยทีมน้องพี่ด้วย
ลองแขน
อุ้ยเจ้า
โอ้ย
เออเอาใส่นี่นะ
เก่งดำ
เฮ้ยจะใส่ทั้งหมดเลยเหรอ ใส่ลูกนี้เดี๋ยวเรากลับบ้าน
เฮ้ย
ชอบชอบชอบ
เดี๋ยวเวลาเสื้อ
ตอนที่ซื้อเสื้อแรกๆอ่ะพี่ใส่นอนเลย
ไปนอน
พี่ใส่นอนเลย
ใส่ทำไม
ผมเรื่องเหมือนไม่เคยนอนมาก่อนเลย
ไปต่อไป
เฮ้ยรอชนพี่
เฮ้ย เดินอ้อมดิไม่ใช่เดินหันหลังเลยแต่มันชนกันเฮ้ยอย่าเชื่อเดี๋ยวมันชนกัน เดี๋ยวพี่ลงไปไหนอะ
นี่เป็นไรวะเป็นไหมเหรอ
พี่ดอกพี่ว่าติดบั๊กละ มันเกิดอะไรขึ้นแน่ ใช่ละ
ยอมไปมาแล้วลุง
มันแปลกว่ะ โอ้ยมีเงินเยอะเพิ่ม
วิ่งวนทำไมครับ วิ่งไม่เหนื่อยเลย นะ วิ่งวนไม่เหนื่อยเลย
ไม่รู้ทำครับเลย
มันเริ่มขยับไปเรื่อยๆแล้วยัง
นะ
ขยับไปเรื่อย
ตอนนี้เริ่มเจ็บแล้วเริ่มโดนสนับโค จริงครับ
ๆไม่ได้พูดเลยนะผมเสร็จเลย นาวิ่งเดินให้ถึงเส้น เนี่ยเลยตัวสีแดงอ่ะ
ตอนนี้ขากลับอย่าลืมเอานะครับ อย่าไปขวางกันดีวิ่งให้เป็นเส้นตรงนะครับ
นี่เลยตัวสีแดง บักเลย
โอ้ยกูอยากได้ชุดที่มันแบบ อะไร อะไรชุดกู
อ๋อที่แบบแน่นๆนะ
เออ
พี่จะซื้อเสื้อบอดี้ฟิต
โอ้ยไม่ได้อยากได้แบบนั้นหมายถึงว่าอยากได้ชุดเทควันโด
กูมีสองทางเลือกให้หนึ่งคือกูซื้อถุงเท้าไฟฟ้าให้เองแล้วเองซื้อชุดเองกับสองกูซื้อชุดให้เองกับเองซื้อถุงเท้าไฟฟ้าให้เอง
โอ้ย
กูซื้อถุงเท้าผมซื้อชุดเองครับ
เพราะว่าถุงเท้ามันแพงกว่า
ใช่ครับ
จริงๆไม่อยากซื้อ
ไว้ทำไมโบทไม่มา
แต่โซนิกกับมิ้นก็ซื้อของกูก็ได้นะใช่ปะล่ะ
ไม่ได้เรียนกับโบทครับผม
ฮะ
ก็ไม่ได้ซื้อมาไม่มีใครใช้มีสองคน
ไม่ใส่เลย เรียนอยู่ที่ตัว
กูด้าถามตอนกูถามว่าเอามีถุงเท้าไฟฟ้า XXS ไหมครับ ใครอะใส่เล็กจัง
โซนิก โซนิกขายซีออสใช่ไหมพี่
มันเริ่มแปลกๆแล้ว
โอเค
เราเริ่มแปลกๆแล้ว
ไม่วิ่งให้เป็นเส้นตรงครับอย่าไปขวางกันโซนิก มีห้องตัวเอง
พี่ขอจองห้องนี้
เราต้องเส้นแนวตรงนี้ เอ้า
เอาจ็อกกิ้ง
อะไรเอ้า อะไร
จ็อกกิ้งจ็อกกิ้ง
จอง
เอาแล้วกวีอีกแล้วกวีไม่คิดจะซ้อมหรอ
กวี
กวีนั่งทำแอบอยู่ที่บ้าน
เฮ้ยอะไรโซนิกเองก็นั่งมาแอบเขาเหมือนกันไม่ต้อง
อาติมมาวันที่คนอื่นไม่มา
อาติมาวันอังคารแน่เลย
วันที่ไม่ได้นัดใครจะมา เหมือนอยู่ๆมาเปิดประตูเลยเอาผมนึกว่ามีเมีย
มันแต่งขึ้นมาไหมครับครู
แต่ เป็นเยอะอะ
เอา
มัน
บอกว่าพัทยาจังเลย
รำคาญ มันได้กินลูกชิ้นปลาเลย
ไอ้มิ้งหาตังค์กับพี่ไหม
มันได้กินก๋วยเตี๋ยวเลยอ่ะ
ไปพัทยาขายของ
มันได้กินขี้
เอ๊ะแม่งไม่ปล่อยคนเดียวเลย สตังค์แม่งไม่ปล่อยเลย
ไม่เดี๋ยวคนที่ไปคนนี้
ครับ
เป็นไงพี่ชอง
เห็นไหม ไม่มันต้องพิจารณาแล้วนะว่าตัวเองรวยยังไงอ่ะ
พี่ชองเป็นไงล่ะตอนแรกอ่ะพี่ชีไม่ต้องไปนะเต็ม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 
อันนี้
ดูที่
กิน เต็ม เต็มเต็ม
บาปกรรม
เต็มเต็มเป็นไงพี่เต็มเต็ม
ไม่เราจะเก็บตังค์ไป
แล้วสรุปใครได้ไป
แข่ง
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปทุกคน
ไม่ได้ไปสักคน
เยี่ยม
ไปดี
เออ
เพราะว่าพี่ตัง
ซ้อมวิ่งต่อเนื่องซ้อมเห็นคิมไหมวิ่งต่อเนื่องเห็นไหม
พี่สตัง พี่สตังไปด้วยเหรอพ่อ
คิมไม่หยุดวิ่งเลยเออ
พี่สตังไปด้วยเหรอ
ไปทำไปด้วย น้องซ้อมมาก่อนตัวเองตั้ง1 ชั่วโมงครึ่งนะเว้ย นี่ไงซ้อมวิ่งก่อนไปมาราธอนไง
คุณนึกแล้วมันแบบมันยังไงนะ
ใช่ไหมไบร์ท
อยาก
เราควรซ้อมวิ่งหรือซ้อมเต้น
ต้องเต้น
อ้าว การไม่เอาที่หนึ่งเลย
เฮ้ยอ่ะ
ใช่มันต้องวิ่งมันต้องเต้นรอพระแม่ ส่วนพี่ชองไม่ต้องไปคบแล้วนะเพราะว่าเขาไม่วิ่งกับเรา
เย้
ครับ
ไม่ต้องร้องไปเรื่อยๆลูกไป
เดี๋ยวผมวิ่งรอบงานด้วยเขาวิ่งตาม ผมวิ่งรอบงานครับ
โอ้พี่
วิ่ง
ทำไมพี่ไม่วิ่งในงานอ่ะ หรือว่าจะเอาว่าวไปปล่อยหน่อย
โอ้โห
วิ่งไปด้วย
ทีมเอาให้ถึงครับทีมเอาให้ถึงลูกเลยไหมเลยเลยเส้นแดง
พี่
พี่ลองอยู่ไหนมากเลย
เลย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  เออ
โอ้ เดี๋ยวเราต้องวิ่งเจ็ดทีนี้
ตอนนี้เสร็จ
เดี๋ยวค่อยรอดูผลประกอบการ
เดี๋ยวคอยดู
โอ๊ยแค่นี้ก็จุกแล้วอ่ะ
เอาเร็วครับ
ทีมคนไทยคนไทย
3 นาทีไม่หนักไม่หนัก ไม่หนักหายใจลึกๆเหนื่อย เหนื่อยใช่ไหมเหนื่อยหายใจ เหนื่อยไม่ร้องถ้าเหนื่อยต้องอะไรเหนื่อยต้องบอกใคร เหนื่อยต้องบอกใครคะ
บอกครูชินครับ
เหนื่อยต้องบอกใคร
บอกครูชินครับ
บอกครูใช่ไหมไม่ร้อง เข้าใจไหมครับเราเป็นคนไม่ร้อง
เทพเจ้าเกมอ่ะ
หายใจลึก
ไม่ควรแล้วกด10 20เลย อะไร
เนี่ยเพื่อนมาซ้อมที่นี่
ไม่รู้
โอ้
โอ้
เล่นอะไรไม่รู้เพื่อนเอา มันจะส่งลิงก์มาให้ไหม
ไม่
หาเองเหรอ
มันก็หาเองเมื่อวานมันก็หา
พูดหน่อย
เดี๋ยวไปหาเองเด้อมันกินหมดเด้อ
เอง
เฮ้ย พูดมาหน่อยเร็ว
ไม่จับไม่
เนี่ย
ไม่ได้ไปหา
พูดหน่อย
ไม่รู้
พี่ก็เลย
เดี๋ยวก็เลยเข้ามา
ถ้าที่หมดไป
พี่เจ้าไม่หลาเจ้าสองยา
พี่ไม่ได้เล่นจริงๆหรอก
เดี๋ยวแป๊บนึงดูบ้านก่อน
เออ เลยที่ถูกบ้านเลย ดิวสู้ดิ
เริ่มยังมา
จริงจริงจริง
มาวินเพชรจับ
ที่เราวิ่งแบบเขาหนักจริง
เนี่ยเพื่อนให้กำลังใจเยอะแยะเลยพี่มันตายแล้วเนี่ยมันตายแล้ว 1 นาทีครึ่ง วิ่งจ็อกกิ้งต่อเนื่องครับอย่าเดิน
ตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วผมกลับบ้านไปอาทิตย์ที่แล้ว ผมกลับไปผมนอนอย่างเดียวผมลุกไม่ได้เดินไม่ได้เจ็บทั้งแขนเจ็บทั้งขา
แช่แช่
แต่พอมันหายเจ็บแล้วรู้สึกดีมาก
พี่ดูหนูเป็นแผล
ไปที่ไปดาวอินฟูมัน
ไปไหน ไอ้อากินยาก่อน
เอานาทีเดียว
เออเริ่มนาทีเดียว
อย่าเพิ่งสติ
นาทีเดียวแล้วรอก่อน
พี่ไม่เห็นว่ามันกัดตลอดเวลาเลยอะ
เออมันกัดมันแข็งตลอด เจ็บมาก
เจ็บเจ็บแต่อยากโดนอีกอะพี่เข้าใจไหม
เจ็บไม่จำขอซ้ำอีกที
30 วิ
4 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0
ยัง
ใจเย็นดิ
เมื่อก่อนผมก็เป็นอย่างนี้แล้วนับเมื่อไหร่เวลามันจะหมดวะ
ไอ้มาดิ
เมื่อไหร่เวลามัน
พูดเลยอ่ะ กูพูดเฉยๆไง
ใช่
พูดให้ความหวัง
หยุดเลย
เวลาไหนมันครบเลยนะ
ไปจิบน้ำครับไปจิบน้ำแล้วเข้ามาเลย ไปจิบน้ำ